เฮ้ยทุกคนนี่มันโปรนี่หว่า
いらないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらない。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมนะครับ ช่องดุกเกอร์เกมมิ่งนะครับผม ดุกเกอร์นะครับผม โอเค วันนี้เนี่ยผมก็จะมาครับ แจกโปรนะครับผมนี่ครับเป็นโปรตัวนี้นะครับผม โอเค เราก็จะเข้าไปดูกันนะครับผม ซึ่งวิธีการใช้เนี่ย ถ้าใครโหลดมาใหม่ๆเนี่ย ก็ให้กดตรงฝั่งไหนก็ได้นะครับผม กดไป จากนั้นนะครับ ก็กดออกมาครับ โอเค จากนั้นก็กดตรง Open to นะครับผม จากนั้นก็ไปกด Subscribe YouTube ของเขานะครับ ที่เป็นคนสร้างโปรนะครับผม โอเค แล้วก็กดเข้าไปครับ โอเคครับ จากนั้นก็กดติดตามไปเลยนะครับผม นี่ติดตามนะครับ จากนั้นก็กดนะครับ ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม อันนี้กูบักนี่ครับ ตรงนี้แหละ แต่มันเอาไม่ได้ แล้วกดเข้าแอปเหมือนเดิมครับ นี่ครับทุกคนครับ แล้วก็เข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผม ให้กดปรับไปให้หมดนะครับผม โอเค ถ้าปรับอันแรกนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยปรับเนี่ยมันจะเด้งเข้าไปที่หน้าโฟลเดอร์นะครับผม แล้วเราก็กดติ๊ก แล้วก็กดถูกต้องไปนะครับ กดบอกว่าใช้โฟลเดอร์นี้ไปนะครับผม จากนั้นก็กด Open FF เลยนะครับผม โอเค ในส่วนนี้เนี่ย ผมจะพอไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะแบบมาบอกเลยโปรจริงๆเลยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมแล้วก็กด sub ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กด sub ก็ต้องกดนะครับ กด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 บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ก่อนที่ผมจะแจกโปรด้วย ผมขอคนละ1ไลค์ แล้วผมก็ขอ10ไลค์ก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแจกเลย